สำหรับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้เกิดกระแสการตื่นตัวมีความกระตือรือร้นของชาวพุทธค่ะ เกิดการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วทั้งแผ่นดิน บรรยากาศในแต่ละวัดมีความคึกคัก เพราะชาวพุทธได้ร่วมใจทอดกฐินสามัคคีกันทุกวัน ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นนี้ เกิดความสามัคคีของชาวพุทธ เกิดจากความสามัคคีของชาวพุทธทั้งแผ่นดิน ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และเช่นเดียวกันกับที่วัดบางน้ำผึ้งใน จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ทางคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด บูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งในครั้งนี้มีกัลยาณมิตรชลิต ธีระชิตกุล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และได้รับความเมตตาจากพระครูปัญญาธีรานุวัฒน์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบางน้ำผึ้งในเป็นประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะศิษย์ก็ได้น้อมถวายปัจจัยกฐินแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในวันนี้นอกจากคณะศิษยานุศิษย์จะได้ร่วมกันน้อมถวายกฐินแล้ว ยังมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมบุญทอดกฐินจำนวนมาก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด นอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดต่างๆแล้วค่ะ ยังได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการสร้างบุญใหญ่ในพื้นที่นั้นๆ โดยทุกๆวัดที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเดินทางไปทอดกฐินค่ะ ต่างก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ด้วยดวงใจที่อบอุ่นจากผู้มีบุญและสาธุชนในพื้นที่ค่ะ ส่วนที่วัดชลภูผาวนาราม อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด มาร่วมถวายค่ะ โดยได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติของทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรสวดีแซ่อ้าง และกัลยาณมิตรปราณีปราณจันทร์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติ เพราะปัจจัยที่ได้ถวายในวันนี้จะแปลเปลี่ยนมาเพื่องานพระพุทธศาสนา ซึ่งงานบุญกฐินที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ นับเป็นภาพประวัติศาสตร์แห่งการสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านที่ยากจะลืมเลือน เพราะเราได้เห็นถึงความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวพุทธที่จะร่วมสืบทอดอริยประเพณีที่สำคัญ เพื่อดำรงและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบต่อไป ให้อยู่คู่ประเทศไทยและโลกใบนี้ตราบนานเท่านานค่ะ